หามดแดงไปเลี้ยงครับ มดแดง ไปไว้คอนโดครับ เห็นแล้วครับมดแดงเอาถังมานำครับ ต้องเอาแป้งทาถังก่อนครับจึงบ่ไต่ขึ้น แป้งทาถังครับ ทาปากถัง ครับ ทาแล้วเอามดแดงลงเลยครับบาดนี้หักเอางามดแดงครับ นี่ครับ เอามดแดงลงเลย เอาไปเบิดงาเลยครับ นี่แหละครับหามดแดงไปเลี้ยง ได้แล้วครับ ปล่อยคอนโดครับ ได้แล้วครับเดี๋ยวจะปล่อยคอนโดครับบาดนี้ ฮอดคอนโดแล้วครับ นี่แหละครับคอนโดมดแดง เอามาแล้วก็มาปล่อยที่คอนโดครับ ต้องเตรียมคอนโดไว้ เอาผ้าปูก่อนครับ จังอันแม่มันจังบด ตกลงกับล่างครับ แล้วก็มีขวด โหล เตรียมไปเรียบร้อยครับ นี่แหละครับโรงเรียนมดแดง มาแล้วก็เทลงเลยครับบาดนี้ นี่ครับมดแดง เทลงผาเลยครับ เทเดียวแล้วครับ กำลังไต่ออกจากห้างครับบาดนี้ กำลังที่เขาห้างเทียมครับ เขาขวดโหล ต้องห้างมานำครับ มันจังบ่ตื่น เอามาไว้มันก็สิค่อยไต่เขาขวดโหลเองมั้งครับ มันก็สิค่อยออกจากห้างมั้งครับ นี่ครับห้างเพิ่น เมียอยู่ทางในครับ เรียบร้อยเลยครับ นี่นะครับวิธีเลี้ยงมดแดง ถ้าลุมก็เอาใส่ น้ำครับจานรองน้ำไว้ จังบัไตนี้ครับ นี่ก็ขวดโหลครับ เพียงเลยครับเลี้ยงกระไตเขาเองมัน นี่นะครับคอนโดมดแดง วิธีเลี้ยงมดแดงครับ ไปทดลองเลี้ยงก็ลองเลี้ยงมันเด้อครับดีอยู่เลยครับ ต้องเฮ็ดคอนโดไว้ก่อนครับจังมดแดงมาปล่อย ที่นี่ก็หลายหลังอยู่ครับเขาก็เริ่มเลี้ยง เลี้ยงไปแล้วสุดหนึ่งแล้วครับเอาไปแล้วสุดหนึ่ง ขยายโรงเรียนใหม่ครับเอามาเพิ่ม ขายดีครับโลละห้าร้อยบาท มีเท่าไรกับบ่ยั่งครับ ขายตลาดนัดก็ได้ขายน้ำบ้านก็ได้ จังน้อยแกงหน่อไม้ หน่อไม้ออกมาเนี่ยก็ใส่แกงหน่อไม้แห้งแซ่บครับ นะครับวิธีเลี้ยงมดแดง ต้องเตรียมคอนโดไว้ก่อนครับ ครับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ